นี่ครับ ไถเบาๆนิ่มๆไถ ดินธรรมดาครับไม่ได้ออกแรงอะไรมากครับเดิมๆเดิมๆงานแบบนี้ก็ไถได้สบายแล้วครับรถเดิมๆก็แรงทุกคันครับ นี้เราเพิ่มประสิทธิภาพให้มัน มีโหลดมีอะไรเยอะๆมันจะได้ขับได้สบายขึ้นครับ คันเร่ง เบาครับ พอกำลังเหลือมันก็ คนขับก็ไม่เหนื่อยเหมือน ขับแบบอืดๆเหนื่อยๆคันเร่ง เบาขึ้นมันก็สบายครับนิ่มๆ น้ำมันค่าน้ำมันเจ้าของรถบอกเองว่า ประหยัดขึ้นวันละสองถึงสามร้อยแล้วแต่เนื้องานครับ ประหยัดขึ้นกว่าเดิมครับ บางติดโบแล้ว กินน้ำมัน กินน้ำมันกว่าเดิมอะไรมันอยู่ที่การใช้รอบแล้วก็อยู่ที่เราขับด้วยถ้าเราลากรอบหรือว่าอัดโหดอย่างเดียวมันก็ไม่ประหยัดครับ เลี้ยงรอบมันไปได้เราไล่เกียร์ขึ้นไปยิ่งประหยัดครับแต่ว่า จะเอาแต่แรงอย่างเดียวมันมันก็ไม่ได้จะประหยัดนะ อ่า อยู่ที่เราใช้รอบ แต่ที่แน่ๆคือกำลังเพิ่มแน่นอน นี้ไปนิ่มๆครับ ลูกค้าถูกใจครับ ไปนิ่มๆเบาๆสบายครับ ลูกค้าถูกใจ แต่ คันนี้ลูกค้าบอกมีความร้อนขึ้นเวลา ปั่นโหดๆมีความร้อนขึ้นมานิดหน่อยครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ไม่ถึงครึ่ง ก็โอเคครับไม่ถึงครึ่งนั่นคือปกติครับ ขึ้นขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่ติดว่างั้น ไม่ถึงครึ่งก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ครับ ไปนิ่มๆครับตัวนี้เป็นตัวติดบูทเร็วครับ ตัวติดบูทเร็ว ไปนิ่มๆเลย ต้องบอกก่อนครับตัวติดบูทเร็ว เหมาะในรอบที่ไม่เกิน พันแปดร้อย รอบครับ ถามว่าใช้งานเกินกว่านั้นได้ไหม ใช้ได้ครับ เกินกว่า พันแปดร้อย จะไป สองพัน สองพันห้าร้อย ก็ได้ แต่ว่าประสิทธิภาพที่ดีและเหมาะคือไม่เกิน พันแปดร้อย เพราะว่าเป็นตัวที่ติดบูทเร็ว บูทค่อนข้างเร็ว แต่ว่าทำไมถึงบอกว่าใช้ได้ เพราะว่าเราคุม คุมด้วย wastegate คุมด้วย wastegate แล้วทีนี้ ไอเสียพอขึ้นมาค่าที่เรากำหนดไว้ อย่างคันนี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ แปด ปอนด์ แปดถึงสิบ ปอนด์นะครับ คันนี้จะอยู่ประมาณย่านนี้ที่ผมตั้งไว้ พอถึงเกณฑ์ แปดถึงสิบ ปุ๊บ เขาก็จะคายเสียทิ้งแล้ว จากคีบที่รีดๆลมไปปั่นใบเทอร์ไบน์ มันก็จะปล่อยโล่งเพื่อให้ไอเสียคายทิ้งครับ ปล่อยโล่งเพื่อปล่อยไอเสียออกไป กับบูทก็จะอยู่แค่นั้นครับ ลดปัญหาเรื่องความร้อน ลดปัญหาเรื่องการอืดการอั้นของรถครับ ก็จะไปได้สบายขึ้นครับ รถนิ่มๆไปนิ่มๆครับ ถามว่าเหมาะงานสูงไหม ก็ไม่เหมาะครับตัวนี้ โบตัวนี้ไม่เหมาะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ อยู่ที่เราชอบ ถ้ารอบ ถ้ารอบเบาๆนิ่มๆตัวนี้อ่ะเหมาะเลยครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวติดบูทเร็วครับ แต่ใครที่ใช้รอบโหด เป็นงานปั่นงานเกิน พันแปดร้อย รอบไป ก็จะมีอีก step หนึ่งก็คือเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมา แล้วก็จะเป็นตัวโข่งซิ่งครับ เพราะว่าสไตล์โข่งซิ่งเขามันจะใช้ในรอบที่สูงครับ ไปเสริมในรอบที่สูง เสียงก็จะโหดๆหน่อย พวกนั้น ตัวนี้จะเสียงเบาๆนิ่มๆครับ ครับ เบาๆนิ่มๆ เหมือนกับเทียบไปแล้วก็พอๆกับท่อเดิมโรงงานเลยด้วยซ้ำ ดังแรงขึ้นมาหน่อย แต่ว่ามีเสียงปู้ขึ้นมาเฉยๆครับผม อ่า ก็ใครสนใจก็สอบถามได้ครับ ราคามีตั้งแต่ หมื่นหกพัน บาทขึ้นไป คุณภาพอัพขึ้นตามราคาครับ ของที่เรายัดเข้าไป มันมีต้นทุนราคามันก็จะสูงขึ้นตามของที่ใช้ครับ งานเหล็กงานเลสมีให้เลือกครับ ใช้ได้เลย เลือกได้เลยครับ ราคาเดียวกัน ชอบเหล็กเราก็ทำเหล็กให้ ชอบชอบงานสแตนเลส พวกหมายถึงท่อไอเสียนะครับ ชอบงานเลสหนาเราก็ทำเลสหนาให้แล้ว แต่ว่าที่แน่ๆก็สแตนเลสได้ความสวยความทนครับแน่นอนครับ อ่า ส่วนในเรื่องใครกลัวแตกกลัวเสียหายงานเหล็กมันก็แตกได้ งานเลสก็แตกได้ครับ เราประกันในในช่วงประกันของเราเราเปลี่ยนให้ฟรีครับ ไม่มีปัญหาดูแลกันหลังการขายครับ อ่า ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ครับ